สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสกลตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะกลับมาพบกับแอดมินอีกครั้งหนึ่งเนาะจ้ะในรอบบ่ายพี่น้องแอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเลขปังๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะ สำหรับชุดนี้เนาะจ้ะก็จะเป็นแนวทางของบ้านไผ่เมืองพลเนาะจ้ะต่อด้วยแนวทางนกตาทิพย์ ตกท้ายด้วยแนวทางของแอดเม็ดนุ่นเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนจะไปรับชมรับฟังเนาะจ้ะแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของ บ้านไผ่เมืองพลเนาะจ้ะรัฐบาลไทย งวดที่ผ่านมาเนาะจ้ะผลงานงวดที่ผ่านมาของเพิ่นเนาะจ้ะสิบหก สิงหาคมเนาะจ้ะเพิ่นก็ให้เขาเลขท้ายสองตัวบนตรงๆเนาะจ้ะนั่นก็คือหกเจ็ดเนาะจ้ะ เอากลับมาเบิ่งต่อกันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกันต่อเลยจ้ะซึ่งเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วก็ให้มาสองโตแปดหางเช่นเคยเนาะจ้ะซึ่งก็ได้แก่สามหนึ่ง สามสอง สามห้า สามหก สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า และสี่หกเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของบ้านไผ่เมืองพลเนาะจ้ะ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าติดตามเนาะพี่น้องก็แคปไปเบิ่ง จดไปเบิ่งกันเด้อจ้ะเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้อง ไปเบิ่งต่อกันแนวทางชุดต่อไปกันเลยจ้ะ แนวทางชุดต่อไปก็เป็นแนวทางของ นกตาทิพย์เนาะจ้ะ แนวทางนกตาทิพย์รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะจ้ะซึ่งงวดนี้ก็ให้เด่นไปที่หลักหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เด่นหนึ่งเนาะจ้ะ ให้มาสองโตสี่หางนั่นก็คือหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งแปดเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ และหนึ่งแปดเนาะจ้ะแนวทางของ นกตาทิพย์จ้า ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางชุดสุดท้ายเนาะจ้ะนั่นก็คือแนวทางของแอดเม็ดนุ่นเนาะจ้ะ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยเจ็ด ซึ่งวันนี้เพิ่นก็ให้วิ่งรูดไปที่สามกับศูนย์พี่น้องเด้อเน้นให้ไปที่หลักสามเนาะจ้ะ รูดสามกับศูนย์เน้นไปที่หลักสาม สองตัวเม็ดเดียวแดงๆให้ไปที่สามศูนย์จ้ะ เม็ดเดียวสามศูนย์ ต่อด้วยชุดสามตัวให้ไปที่สองสามศูนย์ เจ็ดสามศูนย์และเจ็ดศูนย์สี่จ้ะต่อด้วยชุดสองตัวให้ไปที่ สามสี่ สามเจ็ด สามแปด หลักศูนย์ก็คือศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ดและศูนย์แปดเด้อพี่น้องเด้อหลักสาม สามสี่ สามเจ็ดและสามแปด หลักศูนย์ ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ดและศูนย์แปดจ้ะต่อด้วยชุดเน้นนะจ้ะนั่นก็คือสามสองกับศูนย์สองจ้ะเน้นสามสองและศูนย์สองเด้อพี่น้องเด้อวิ่งรูดสามกับศูนย์เน้นให้ไปที่หลักสามแนวทางของแอดเม็ดนุ่นนะจ๊ะแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันนะจ๊ะเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าจะเป็นแนวทางของบ้านไผ่เมืองพลที่ให้เขาสองตัวบนหกเจ็ดนะจ๊ะแล้วก็แนวทางของนกตาทิพย์แนวทางของแอดเม็ดนุ่นแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อแอดมินรวบรวมข้อมูลมาให้เบิ่งแล้วก็เก็บไว้พินิจพิจารณากันเด้อจ้า ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมและก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้าทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของนะพี่น้องเด้อจังสิถึงแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า